มาทีมงานมานั่ง
หาเรียกเด็กนั่งหน้านะ
เดี๋ยวขอถามก่อนขึ้นเรือได้ไหมคะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็แจกเลยคือวันนี้เรามาทำอะไรบ้างแล้วไปแจก
พี่แป๊ะใส่ เฮ้ยมันเล็กกว่าวะเนี่ย เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กให้ให้มันไป
ไม่เอานี่ขึ้นนะเอาขึ้นเลยไม่ต้องกลัวแดด
เนี่ยโยน
หัวลำนู้น คนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด๋อก็รอรอพี่เด๋อก่อน
ไปหัวหัวไงโทษดูดูหัวด้วยไปหัวที่ได้เขา บอกมือไอ้โอ๊ตบอกแฟนจะมือมือห้ามวางข้างเรือ
สู้ๆนะโยมพี่นะสู้ๆ ฝามือ วันลาดอยู่ซ้ายมือไปเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ตรงกลาง ครับเอาได้ได้ครับ พุทธนะออกเยี่ยมญาติโยมนะให้กำลังใจกันนะ จะเอาเล็กๆน้อย
แวะหมดเลยแวะทุกบ้านเลย แล้วไปไหน สามแยกไหมครับ หรือ
อย่าเพิ่งอะไรหลุดออกมานะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไข่ไข่
ตัวนะเอารับไปเลยจ้ะรับไปเลยยกไปก่อนเลยจ้ะ
ประมาณห้าค่ะตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหลัง
ห้าหลังให้เขามารับเองไหม
เธอก็ไปหลังหนึ่งของฉันหลังหนึ่งคนละหลัง
เอาคนละหลังก่อน
วัดราชประคองธรรมครับวันนี้พาคณะสงฆ์ อำเภอบางใหญ่มานะครับประกอบด้วยหลวงพ่อ ระวังระวังเตะเข้าข้าง สวย
นี่แหละครับอาชีพเรือข้างในน้ำท่วมสูงไหมญาติโยม
วางหัวเรือให้วาง
อ๋อหัวเข่านะก่อนหน้านี้สูงกว่านี้นะ อาจารย์ตีวัดราชประคองธรรมครับวันนี้ท่านมาเองเอาไข่ไก่แพ็คหนึ่ง พร้อมๆกับทีมงานลูกศิษย์ลูก
อ่าผอผอแจก
อันนี้
ผอแจกเลยหันหน้านู้นคอมอย่ามาอย่ามาอีกนิดนึงอย่ามาอีกนิดนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งส่ง
อ่าครับผมไข่นะครับ
อ้าว น้ำด้วย
มีน้ำมีข้าวสารด้วยนะครับ
ข้าวสารหนึ่งถุง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วอะไรอีกอย่างหนึ่ง
กายไหลไปไหลไป
มาม่า
โอ้
บ้านนี้ได้กายนี่กายครับแบบนี้ลูก
แล้วลุงก็วางที่ร้านก่อน
วันนี้แจกกัน
วางที่ร้านก่อน
อ่าคุณโยมหลวงพ่อเจ้าว่าวัดราชประคองธรรมมาเองนะคุณโยมรับด้วยนะเพราะท่านเป็นห่วงใย
เอาสองมือสองมือเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
น้ำเต็มอยู่เลย โอ้ด้านในเต็มเลยนะหลวงพ่อ
ข้าวมาข้าวมา
อ่าข้าวสารอีกหนึ่งถุงนะคนละชุดคนละชุดแบ่งเบากันนะแบ่งเบานะ
ครับ ไปไปสาธุ
มาตรงริมคลองเพื่อให้เห็นภาวะความเดือดร้อนของญาติโยม ข้อสำคัญคือบางทีหน่วยงานเลยต้องรีบเข้ามาเพื่อบรรเทานะ บ้านด้านในถ้าเกิดได้ยินเสียงก็ขับ เรือที่กำลังส่งอยู่ของวัดปางหลวง แต่ท่านเจ้าอาวาสวัดปางหลวงท่านอยู่ในเรือด้วยนะสาธุอนุโมทนาบุญกับท่านด้วย บ้านนี้มีใครอยู่ไหม พิยาพรมาแจกของเองเลยนะ
เบรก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 
นะครับหลวงพ่อมาเอง แล้วก็ท่านผอสำนักพุทธมาเองวันนี้ มาบรรเทาบรรเทา
กายจับเรือด้วย
มาม่าหนึ่งลัง
แล้วมันก็แจ๋ว
เอาละมาม่า
อาโยมรับนะ อ้าวผอส่งข้าวด้วย
ไปได้แล้วนะ
นะครับ
ไป ตีท่านมาเองนะวันนี้ญาติโยม
ได้ค่ะ
ข้าวสาร ไข่ไก่แพ็คหนึ่งครับ
ข้าวสารนี่ชุดอ่าข้าวสารนี่ชุดหนึ่ง
นะครับโมทนาบุญนะครับแล้วก็ท่านผอสำนักพุทธนะวันสวย รายได้เข้าอีกเยอะ
เดี๋ยวทำ
รักษาศีลห้าด้วยศีลห้านี่สำคัญเลย น้ำท่วม บ้านนี้มีใครอยู่ไหม
ดีเดี๋ยวจอด
โอ้หลวงพ่อมาเองเลยวันนี้โยมรับของเลยนะ
ครับ
ต้องหาที่วางก่อนเดี๋ยวน้ำโดนน้ำเดี๋ยวโดนน้ำ
บอกนะ เอาออกทำไมเรา
บางม่วงมีวัดบางหลวงวัดเสาธงหิน นะสาธุสาธุโชคดีนะครับ
มาม่าเอามาม่า
มาม่าอีกหนึ่งลัง
เดี๋ยวไม่ครบ
ครับ
ไปโชคดีนะ
ครับ
เดือดร้อนจริงๆนะ เพราะบ้านริมคลองบ้านเก่าๆจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยใช่ไหมหลวงพ่อ บ้านมาม่าอีกหนึ่ง คุณโยมฝากไว้ให้ด้วยนะครับ
ข้าวสารด้วยไข่ด้วย ข้าวสารไข่ มาม่า น้ำหนึ่งแพ็ค เอารับเรื่องไปรับเรื่องรับเรื่องไปรับเรื่องไป เอาไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น
โยม
เราไปค่ะ ชุดครับสองชุด
สองบ้านสองบ้านสองชุด
พี่ติ๋ม
ดูน้ำดูน้ำเนี่ยดูน้ำเนี่ย
อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวให้รับไป ไม่ต้องรีบพี่ระวังเรื่องระวังเรื่อง
เรียนเชิญได้เลยนะ
บ้านริมใน
ถ้าอยู่ในบ้านมาไม่ทันส่งเสียงนะส่งเสียงนะเดี๋ยวเราจอดรอนะวันนี้หลวงพ่อ
ถ้าได้ยินเสียงตามสาย
ประคองธรรมมานะวันนี้หลวงพ่อแป๊ะวัดเสาธงหินหลวงพ่อบุญเกิดวัดบางม่วง นะแล้วก็คณะสงฆ์
บ้านนี้เกือบจมแล้ว
ถ้าได้ยินเสียงตามสายแล้วออกมารับของด้วยนะ ของอาจจะดูไม่มากแต่ว่าเป็นน้ำใจที่ยิ่งเรือของคณะ บารมีศรีมงคลมาด้วยกันและนี่คือเรือของพระเดชพระคุณพระครูกิติวิริยาภรณ์จากวัดราชประคองธรรม
สำนักพุทธวัดบางหลวงวัด เสาธงหิน วัดบางม่วงจากคณะสงฆ์อำเภอบางใหญ่ออกเยี่ยมญาติโยมริมคลองนะคุณโยมออกมารับของจ้า
ผมไม่รับของเออสาธุ เอาไข่ไข่หนึ่งแพ็คไข่หนึ่งแพ็ค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าหล่นไว้ให้ ไม่ต้อง ข้าวสารด้วยข้าวสาร
อ่าคุณโยมออกมารับของเลยนะคุณโยมนะ
ครับเพราะว่าญาติโยมเนี่ยก็เคยใส่บาตรนะครับให้พระได้ฉันได้ประทังชีพได้นะครับวันนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆวัดนะก็ สาธุอ้าวมีทำบุญด้วย เอาละไม่ขาดทุนวันนี้ได้ร้อยละ ขอบคุณนะขอบคุณนะจ๊ะ
ทางวัดเสาหินทางวัดเสาหินเอาข้าวสารมาข้าวสารมา
เนี่ยจำได้บ้านนี้ชอบใส่บาตรทางเรือ จ้ะเรามาทุกปีเลย แล้วก็ได้ทุกปีเลยนะวันนี้แบ่งกันแบ่งปันกันนะจ๊ะ
เอาไปหลังต่อไปหลังต่อไปหลังนู้นมีไหมมีไหม
อ่ามีใครอีกไหมจ๊ะพระมาแล้วจ้าพระเอาของมานะ
ของเลยนะวันนี้พระเดชพระคุณอาจารย์ศรีจากวัดราชประคองธรรมแวะมาเยี่ยมญาติโยมนะญาติโยมทุกท่าน
ไม่เรือปั่นวะ
ภาพไปด้วย เรียกว่ามือไม่ว่างเลยตอนนี้พูดไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะหลวงพ่อ ตรงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปแล้วหมู่บ้านกำลังเริ่มขึ้น
คลองอ้อมนนท์เป็นยังไง
นี่คือคลองอ้อมนนท์ใช่ไหม
คลองอ้อมนนท์เนี่ย
คลองอ้อมนนท์นี่เป็นเป็นคลองเก่าไหมหลวงพ่อ เสาธงหินและท่านเจ้าอาวาสวัดบางหลวง ทำนะท่านเจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมท่านแวะมาเยี่ยม ท่านเป็นห่วงญาติโยมที่อยู่ริมคลองตรงคลองอ้อมน้อยนี้ระดับน้ำสูงมาในเฟซบุ๊ก อาถอยเลย อ่าแสดงว่ารู้จัก โอ้ยายเคยใส่บาตรให้อาจารย์ตีด้วย โอ้ยายยิ้มหวาน อาจารย์ตีฝากมาเยี่ยมนะญาติโยมนะสาธุ
นี่ก็นั่งเอาครับ
นั่งเอา
ครับ
นั่งเอาเหรอ
ครับผม
เพราะว่าน้ำเต็มหมดนอนย้อนริมคลองกันนะครับเวลานี้จะให้เห็นบ้านด้านในนี้เดี๋ยวค่อยแนะนำว่ามีใครมาบ้าง นะครับ ไม่ได้ครับเป็นบ้านริมคลองทางน้ำเลยครับ เห็นแบบนี้แล้วที่หน้าทำไมท่าน
พี่ตอนนี้สภาพบ้านพี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหน้ำท่วมแย่เลยครับพี่ครับ
นะครับแล้วอยู่กันยังไงนอนกันยังไงเนี่ย
ก็นอนไม่ได้ครับ บางทีก็ได้ยกเตียงขึ้นครับต่อขาเตียงขึ้นนะครับ
แล้วอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่สองคนครับ
สองคนเหรอครับ
บางทีก็ได้นั่งเอาครับ น้ำมันขึ้นเยอะครับ
ครับแล้ววันนี้หลวงพ่อขอมาแจกรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหดีใจมากเลยครับ
แล้วมี
รอมานานแล้วครับนะครับ
แล้วมีใครมาช่วยมั้งยังครับเนี่ย
ยังครับยังไม่มีใคร นี่นะครับมีหลวงพ่อมาช่วยเจ้าแรกเลยครับ
ครับมีอะไรอยากจะขอบคุณหลวงพ่อวัดราชประคองธรรมบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณเจ้าวาดครับที่ว่ามาช่วยเหลือน้ำท่วมครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็ ก็คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ร่วมกับ พระครูกิติ วิทยาภรณ์นะครับเจ้าอาวาส วัดราชประคองธรรมนะครับ เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่นะครับ ก็มาช่วยประชาชนในเขตอำเภอบางใหญ่นะครับ ที่ตอนนี้เองเนี่ยประสบปัญหานะครับในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ อยู่หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับ ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณนะครับ ก็ จะมาแจกของนะครับ ก็รวมทั้งสิ้น สาม วันก็ประมาณพันหลังคาเรือนนะครับ ที่ประสบความเดือดร้อนอย่างอย่าง อย่างเยอะนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็คือ ในส่วนของ พระเดชพระคุณก็จะเป็นคณะกรรมการของ ศีลห้าด้วยของส่วนกลางนะครับ ที่จะได้ ร่วม ในเรื่องของสาธารณสงเคราะห์นะครับ ในการ แจกของให้ประชาชนครับ
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้คณะสงฆ์ อำเภอบางใหญ่ และสำนักพุทธ จังหวัดนนทบุรี ร่วมกันแจกของ ในคลอง แม่น้ำอ้อมนนท์ จำนวน สองร้อยหลังคาเรือน แล้วพรุ่งนี้คลองบางกอกน้อย สองร้อย หลังคาเรือน และวันปรืนที่คลองบางใหญ่ สอง หกร้อยหลังคาเรือน คณะสงฆ์อำเภอบางใหญ่และสำนักพุทธร่วมกัน แจกของในวันนี้ เห็นญาติโยมทุกท่านตอนนี้กำลังทุกข์ กำลังสู้กับน้ำ เพราะฉะนั้นก็ คณะสงฆ์ และสำนักพุทธก็ร่วมกันแจกของในวันนี้เจริญพร